สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาอยู่กับหยกอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเราอยู่กับรถครอบครัวนะคะ 7 ที่นั่งแบบนี้เลยนะคะ ช่วงนี้หายากมากๆนะคะสำหรับตัว Toyota Fortuner นะคะเราอยู่กับคันนี้เลยค่ะ Toyota New Fortuner 2.4 ขับ 2 ปี 2017 นะคะ ราคาพิเศษ 959,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้มาพร้อมกับตัวรถสีขาวมุกแบบนี้เลยนะคะ กระจังหน้าโครเมียมแบบนี้นะคะ มีโลโก้ Toyota ตรงกลางนะคะ ในส่วนของตัวไฟหน้าเป็นไฟหน้า Minor Change แล้วนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับไฟ LED Daytime Running Light ค่ะ มีระบบตัดแสง High Beam ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ตัวไฟตัดหมอกเป็นไฟตัดหมอก LED คู่หน้าเลยนะคะ ออกศูนย์ออกโรงงานค่ะ ตัวยางนะคะเป็นยาง Bridgestone นะคะ มาพร้อมกับแม็กอลลอยขอบ18แบบนี้นะคะลูกค้าไฟเลี้ยวในตัวมีมาให้นะคะ ตรงฝั่งกระจกทั้งสองด้านนะคะของตัวรถที่จะเปิดเป็นโครเมียมนะคะ ตัวนี้โครเมียมทั้ง 4 บานเลยนะคะ ตัวนี้เป็นตัว smart keyless แล้วเรียบร้อยนะคะ แค่มีกุญแจอยู่ใกล้ก็สามารถปิดเปิดได้เลยนะคะสำหรับคันนี้จะเป็นภายในสีน้ำตาลนะคะ ตามสไตล์ของตัว 2.4 นะคะ มาเริ่มกันจากที่ตัวกระจกก่อนเลยนะคะ กระจกเป็นกระจกออโต้4บานนะคะ กระจกไฟฟ้าออโต้4บานเช่นกันค่ะ ระบบ central lock มีมาให้นะคะ แล้วก็ตัวฝาหลังนะคะ จะเปิดปิดอัตโนมัติเนาะรวมไปถึงตัว power door นะคะ ปุ่ม engine start หรือว่าปุ่ม push start นะคะ มีมาให้แล้วเช่นกันนะคะ ในส่วนของตัวพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ ด้านบนคาดลายไม้แบบนี้เลยนะคะพวงมาลัยสามารถนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงรับสายวางสาย แล้วก็สามารถสั่งการได้ด้วยเสียงนะคะ ใต้พวงมาลัยมี ตัว Airbag ให้แล้วเรียบร้อยเช่นกันนะคะ ตัวนี้มีเป็นตัว Paddle Shift มาให้แล้วนะคะ สับเกียร์เล่นเกียร์ speed เกียร์กันได้เลยนะคะสำหรับตัวเรือนไมล์ค่ะอยู่ที่ 96,000 กิโลเมตรนะคะ ตัวนี้ไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะ มาต่อกันที่ตัวหน้าจอค่ะ หน้าจอเป็นหน้าจอ DVD Touch Screen นะคะ ตัวนี้ระบบเกียร์ทั้งคันจะ ระบบเกียร์จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ขออภัย แล้วก็ตัวระบบแอร์เป็นแอร์ดิจิตอลแบบนี้เย็นทั่วถึงแน่นอนนะคะ แล้วก็มีที่ชาร์จแบตให้ถึง 2 รูด้วยกันนะคะ ตรงนู้นเป็นตัว outlet แล้วก็ USB ก็ได้นะคะ แล้วก็ตัวกันลื่นเท่าไหร่กันลื่นสะบัดมีมาให้เช่นกันนะคะ รวมไปถึงตัวปุ่ม Eco Mode และ Power Mode ก็มีมาให้เช่นกันนะคะสำหรับตัว 2.4 ปี 2017 ตัวนี้นะคะ ลูกค้าตัวเบาะจะยังเป็นเบาะไฟฟ้าฝั่ง ผู้คนขับอย่างเดียวนะคะ แล้วก็ตัวนี้สามารถปรับทิศทางได้ 6 ระดับ 6 ทิศทางด้วยกันนะคะ ที่จะเปิดจะเป็นที่จะเปิดโครเมียมเนาะอย่างที่หยกได้บอกไป ตัวเบาะด้านหลังเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลเช่นกันนะคะ ตัวเบาะไม่ยับไม่ช้ำนะคะ แล้วก็ ตัวนี้จะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลเดินด้ายสีขาวนะคะ ตามสไตล์ของตัว 2.4 ตัวเบาะจะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลแบบนี้เลยนะคะ ด้านบนเพดานเกลี้ยงๆไม่มีรอยขีดข่วนใดๆเลยนะคะ ด้านหลังมีแอร์ราวให้นะคะ แล้วก็ไฟห้องโดยสารมีมาให้เช่นกันนะคะ ถัดไล่ลงมาด้านล่างนะคะ ตัวนี้มีเป็นตัว ที่ชาร์จแบตให้ 2 จุดด้วยกันนะคะ ตรงนี้เป็นตัว power outlet 120 โวลต์นะคะ แล้วก็ด้านล่างถูกแปลงมาเป็นหัวปลั๊กไฟบ้านแล้วที่ 220 โวลต์หรือว่าเทียบเท่าไฟบ้านนั่นเองนะคะ ตัวดอกยางยังแน่น ๆ แบบนี้เลยนะคะ ตัวรถนะคะ ลูกค้าด้านหลังตัวไฟเป็นไฟ LED เรียงเส้นสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ดอกยางนะคะ ตัวยางอะไหล่อยู่ครบนะคะ ตัวนี้ด้านหลังมีเซ็นเซอร์ให้ 2 จุดด้วยกันค่ะ แล้วก็กล้องหลังออกศูนย์ออกโรงงานเช่นกันนะคะ ฝาหลังเปิดปิดอัตโนมัตินะคะ สะดวกสบายต่อการใช้งานแน่นอนนะคะสำหรับตัว Toyota Fortuner เนาะ ด้านหลังนะคะ ลูกค้าตัวเบาะสามารถพับเก็บแบบนี้ได้นะคะสำหรับครอบครัวที่ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ ก็สามารถพับเก็บแบบนี้แล้วก็วางสัมภาระได้นะคะ หรือว่าสำหรับลูกค้าท่านใดที่เป็นครอบครัวค่อนข้างที่จะขนาดใหญ่นะคะ ก็สามารถพับเบาะลงเพื่อจุผู้โดยสารได้เช่นกันนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ฝาหลังก็เปิดปิดอัตโนมัติสะดวกสบายต่อการใช้งานแน่นอนนะคะ ก็โดยรวมๆนะคะสำหรับคันนี้ก็มีประมาณนี้เลยนะคะ ให้ลูกค้าได้รับเห็นทุกมุมเลยนะคะ นี่นะคะลูกค้าตัวเบาะไม่ยับไม่ช้ำเลยนะคะรถปี 2017 นะคะ นี่นะคะก็ตัวเบาะเป็นเบาะ ไฟฟ้าฝั่งคนขับนะคะ แล้วก็มีแอร์แบ็กให้นะคะ ทางฝั่งผู้โดยสารค่ะคู่มือการใช้งานนะคะ ก็โดยรวมๆนะคะ ลูกค้าก็จะมีประมาณนี้เลยเนาะสำหรับตัว Toyota New Fortuner นะคะ 2.4 ขับ 2 นะคะ สีขาวคันนี้นะคะ ลูกค้าสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหา Toyota Fortuner นะคะ ไว้ใช้งานสักคันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว 2.4 คันนี้เลยนะคะ หรือว่าเป็น 2.4 สีดำสีขาว 2.8 TRD นะคะ ทางเรามีส่งมอบนะคะ หลายคันเลยนะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยเช่นกันค่ะที่เบอร์โทร 065-549-5296 ค่ะ กับเซลล์หยกนะคะ เดี๋ยวหยกจะทิ้งช่องทางการติดต่อทั้งหมดเลยไว้ที่ลิงก์ด้านล่างค่ะ ลูกค้าสามารถแอดไลน์สอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ หรือว่าโทรต่อสายโดยตรงเลยก็ได้เช่นกันค่ะ พร้อมช่วยเหลือทุกคันดันทุกเคสกันอย่างแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้นะคะหยกต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ